ผมสวัสดีครับผม อยู่กับผม SatangTH นะครับ หลังจากที่หายไปเป็นเวลานานนะครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีนะครับ ให้เรากดไปที่ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นี่ กดไปเลย แล้วเรากดมาที่ shop นะ แล้วเรากดมาตรงนี้ กดมา แล้วก็กดตรงนี้นะ กดมา กดไปเลย แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ให้เหลือ 0 นะมันจะกลายเป็นฟรี กด เนี่ยไหม เนี่ยก็กดซื้อไปเลยนะครับ แต่ผมซื้อไปแล้วนะ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย